Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone. This is Learn Thai Happily with me ครูตัง This video you are going to learn Thai from this news. พัทยายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย Pattaya is the name of Pattaya, the famous city in Thailand. ยินดีต้อนรับ means welcomes. นักท่องเที่ยว means tourists. ชาวรัสเซีย means Russian. โดยเที่ยวบินตรงจากรัสเซียจะมาถึงอู่ตะเภาในสุดสัปดาห์นี้ โดยเที่ยวบินตรง means the direct flights จากรัสเซีย means from Russia จะมาถึง means will arrive at อู่ตะเภา means อู่ตะเภา is the place in Pattaya ในสุดสัปดาห์นี้ means this weekend. พัทยามีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียจำนวนมาก พัทยามี means Pattaya has นักท่องเที่ยว means visitors ชาวรัสเซีย means Russian จำนวนมาก means many สิ่งนี้จะช่วยเศรษฐกิจและธุรกิจท้องถิ่นในพัทยา สิ่งนี้ means this จะช่วย means should help เศรษฐกิจ means economy และธุรกิจ means and businesses ท้องถิ่น means local ในพัทยา means in Pattaya ไทยวางตัวเป็นกลางในสงครามรัสเซีย ยูเครน ไทย means Thailand วางตัวเป็นกลาง means is neutral in terms of ในสงคราม means war รัสเซีย ยูเครน means Russia and Ukraine ไม่จำกัดการเดินทางของชาวรัสเซีย ไม่จำกัด means is not restricted การเดินทาง means travel ของชาวรัสเซีย means of Russian. Let's read the news together. โดยเที่ยวบินตรงจากรัสเซียจะมาถึงอู่ตะเภาในสุดสัปดาห์นี้ โดยเที่ยวบินตรงจากรัสเซียจะมาถึงอู่ตะเภาในสุดสัปดาห์นี้ พัทยามีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียจำนวนมาก พัทยามีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียจำนวนมาก สิ่งนี้จะช่วยเศรษฐกิจและธุรกิจท้องถิ่นในพัทยา สิ่งนี้จะช่วยเศรษฐกิจและธุรกิจท้องถิ่นในพัทยา ไทยวางตัวเป็นกลางในสงครามรัสเซียยูเครน ไทยวางตัวเป็นกลางในสงครามรัสเซียยูเครน ไม่จำกัดการเดินทางของชาวรัสเซีย ไม่จำกัดการเดินทางของชาวรัสเซีย This is the news that you learned with me already. If you love learning Thai from news with me, please subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตัง and you can follow my Facebook page and my Instagram as well. I will make a video about learning Thai from news to you guys 5 days a week, and I upload my video from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so much for learning Thai happily in this video, and you can learn Thai with me later in the next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.